สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมการนะ ขอปรับอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะที่ผมมาอัดแบบ You About for Treasure อีกแล้วเนี่ย เพราะว่าผมมี creeper จะให้ท่านผู้ชมดูนะ อ่ะเป็น creeper ที่ผมสร้างขึ้นมาเองกับมือนะ จะเป็นยังไงนะ เป็น creeper สีขานะ เราเดินได้ด้วยนะ โอเคนะ แล้วก็นะเอ่อ อะไรอะ สำหรับสร้างตามคอมเมนต์เนี่ย ผมจะเปิดแล้วนะ เพราะเดี๋ยวผมจะลบ save creeper ทิ้งนะ เพราะมันสร้างแป๊บเดียวนะ นี่ก็คือ creeper ของผมนะครับ เดี๋ยวให้ดูหน้ามันก่อนก็แล้วกันนะ ไม่ได้หรอก นี่คือหน้า creeper ที่จะน่ารัก แล้วตรงนี้สามารถระเบิดได้ไหมระเบิดได้นะ แต่ว่าต้องใช้น้ำยานะ creeper ต้องระเบิดได้เลยใช่ไหมท่านผู้ชม ในกระเป๋าผม กดกระเป๋าไปโดน เอาออกก่อน Inventory เอาสีแดงมานะ เพราะสีแดงมันคิดเรียกเปิด โอเคนะ ให้เราทำการเข้าไปเลยนะ เขายากว่ะ โอเคเข้ามา ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นแป้นพิมพ์แล้วก็ทีวีนะ อ่ะ กดออกเรือเลยก็แล้วกันนะ มาออกเรือได้ แล้วก็ปายาใส่ข้างล่างนะครับผม มันก็จะมีไฟแล้วหลังจากนั้นก็จะ <laughs> นี่คือระเบิดครับ เป็น creeper ที่สามารถระเบิดได้จริงนะท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมไม่เชื่อผมเนี่ยระเบิด ระเบิดแล้วตายด้วย มันต้องใช้น้ำยานะ ไม่ก็ใช้ทอชเปล่าจำไม่ได้นะ ถามว่าน้ำยานี้ไปเอามาจากไหนนะ ก็นะ บอกทีหลังนะ แล้วก็สีฟ้ามันจะเป็นน้ำแข็งนะ แต่ว่าต้องปาสีเขียว สีเหลืองจะทำให้เราเต้น ให้กับเครื่อง เนี่ย แล้วเราก็จะขยับอะไรไม่ได้เลย <laughs> เด้งไปตรงตรงนั้นเฉย โอเคนะ ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูมากนะก็แค่มาอยากอัดเฉยๆอะไม่รู้จะทำอะไรดีอะนะ ก็นะ สำหรับสร้างตามคอมเมนต์เนี่ยท่านผู้ชมสามารถขออะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านของผมเอ๊ะบ้านของผมล่ะ เอ่อยังไงดีผมขอดูนี้ก่อนนะ ขอดูก่อนนะว่ามีไอ้สิ่งที่ผมต้องใช้เปล่า อ่า อยู่ไหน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  สงสัยจะไม่มีแต่ว่าไม่เป็นไรนะแต่ว่าบ้านผมนี่ผมอาจจะสร้างนะแต่ว่าผมสร้างบ้านของผมก่อนดีกว่านะ สร้าง ทับไอเซฟคุกดีไหมเนี่ย แต่คุกผมก็ไม่อยากทำทำเซฟอะเพราะว่าผมทำนานนะ งั้นออกแบบว่าเราเอา creeper ไปเล่นต่อก่อนนะ เวทรี่ ไอ้สีชมพูนี่จะเป็นให้เราอยู่เลือดนะ แล้วก็เข้าไปข้างในเดี๋ยว ถ้าเกิดใครอยากจะให้ผมสร้างเฮลิคอปเตอร์เนี่ยรอก่อนนะเพราะว่า ผมยังไม่มีเก้าอี้สี่พันแล้วก็เทอร์โบนะ เจ็ตเทอร์โบโอเค โอ้ยติดอู้ อ้า อู้ เออโอเคนะ อ่ะเริ่มเกมนะ ผมยังยังไม่ระเบิดตอนนี้นะแล้วเดี๋ยวไม่ถือด้วยเดี๋ยวดันนะเนี่ยแล้ว creeper มันสามารถเดินได้ด้วย ไปบ้านคนอื่นปะ creeper ไประเบิดบ้านคนอื่นนะ <laughs> ผมต้องพิมพ์ด้วย แบบนึง creeper ร้องอย่างนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็ระเบิด เอาไม่ระเบิดอะ สงสัยไม่ได้ปาใส่ข้างล่าง เข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเลย ไม่เข้าโอเค เดี๋ยวผมกะจะสร้างบ้านของผมนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวจะลบ save creeper ออกนะเพราะมัน noob เกินไปอะท่านผู้ชม ไปเอา creeper ไปชนะเลยดีกว่า โอ้ยจะตกจะตก โอ้ เจ็บ โอ้ย อ่า มือ อ่า เออ เอออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย What is this dude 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 ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปเจอ creeper แบบ แบบเนี้ยไปเดินเล่นบนเนี้ยท่านผู้ชมจะตกใจไหม ล้อจะหักแล้วเนี่ย creeper ก็ไม่ได้ดีนะ โอ้นะ เพราะว่าชิ้นส่วนบล็อกอะไรพวกนี้ผมเอามาจากเหล็กหมดเลยนะทั้งตัว creeper ทำมาจากเหล็กยกเว้นตรงปากกลางเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวที่ผมเอาเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนั้นแหละผมวางเป็นไม้อะ ถอยเฉยๆ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเจอเรือท่านผู้ชมตอนนี้ผมเจอเรือ นี่นี่นี่เรือเรือเรือ เรือ creeper creeper อยากระเบิดเรือ <laughs> โดน creeper ชนทีเดียวเรือโคตรตกเลย เมื่อกี้เราไปผิดทางเหรอ ไม่ผิด creeper ชนทีเดียวคนตายนะ โดยการเรือหายเลยนะ เพราะว่า creeper ผมมันเก่งเกินนะ อ่ามันเป็น creeper ที่สามารถระเบิดได้ทุกอย่างนะ creeper กิ้งได้ ทำไม creeper กลายเป็นตัวอะไรว้ามันมันยิงโดนระเบิดท่านผู้ชมด่านนี้มันอันตรายด่านแพ็กแมนมันยิงโดนระเบิดนะท่านผู้ชม ที่จริงมันไม่ใช่แพ็กแมนนะด่านตู้เกมอะคือมันยิงโดนระเบิดแล้วผมก็ระเบิดตายอะ ส่วนพวกล้ออะไรพวกนี้เขาเอามาขายแล้วนะ สามารถซื้อได้นะล้อแบบเก่า สามารถสร้างรถถังได้เลยนะเพราะว่ามันหมุนช้า แล้วก็ใช้ได้ด้วยนะโอเคด้วย แต่ว่าเป้าหมายหลักๆก็คือเนี่ย สร้างบ้านของผมนะ เดี๋ยวผมจะสร้างให้ก็แล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ จบด้วยภาพ creeper ก็แล้วกันโอเค บ๊ายบายครับผม ก็นะ จบฉากด้วยภาพ creeper สุดน่ารักนะ ก็นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะ ก็นะ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านของผมก็แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว